นะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอเค
เข้างานได้ยัง อ่ะเป็นไงบ้างกับวันนี้รางวัลที่ได้
จ้ะ วันนี้ก็ดีใจจริงๆไม่คิดว่าจะได้รางวัลนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นรางวัลคู่จิ้นเอ่อนิยมแห่งปีด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆแล้วก็กรรมการทุกท่านที่ให้พวกเราอิงล็อตได้ได้รับรางวัลนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่การันตีความภูมิใจของพวกเรา
อ่ะชาลอต
ก็เป็นห่างหายกันไปนานกับการขึ้นเวทีคู่แบบรับรางวัลคู่ ก็ ดีใจที่หลาย ๆ คนยังคงรักแล้วก็ support อิงล็อตอยู่ค่ะก็ไม่แปลกใจที่แบบว่าหลาย ๆ คนต้องรู้จักอยู่แล้วเป็นคู่ตายายอยู่แล้ว
<laughs> พูดใจ
เป็นคู่ตายายอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ที่
เออ
support จริง ๆ ค่ะ
เป็นไงบ้างด้อมเรายังดูแข็งแรงอยู่ยังดูแบบ ทรงพลังและ impact อยู่
ก็ยังจริงๆก็ยังคงยังคง แรง support ยังคงดีอยู่เสมอค่ะแต่ว่าก็อย่างว่าคือมันสี่จะสี่ปีแล้วมันก็มีเก่ามาใหม่ไปบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติของของของวงการนี้เนาะแต่แต่ว่าเออเวลาที่ หันหลังมาก็ยังเจอพวกเราเสมอแหละใช่
เออชาลอตเป็นไงบ้างเขาให้กำลังใจเราตลอด
ใช่ก็มีแอบเห็นแบบแฟนคลับแวบๆไป ด้อมนู้นด้อมนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาแวะไปดูหรือเปล่าแล้วเขากลับมาเหรอ
แต่เขาก็ยังคงกลับมารักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ว่ากันก็เข้าใจได้เพราะว่าแบบว่าเข้าสู่ปีที่สี่เนาะ
เออ
จี แอล วงการ จี แอล มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลากหลายให้ให้ได้เลือกชมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะที่ที่ จี แอล แบบว่าได้ได้เปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงไม่ใช่แค่ในไทย แต่คือหลาย ๆ คู่ก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยก็ดีใจด้วยเหมือนกันค่ะ
อืมพี่ถามถึงเรื่องโปรเจกต์ Four Element
ค่ะ
ของเราไปถึงไหนแล้ว
อุ้ยจะจบแล้ว
เอ่ออีกอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็ปิดกล้องแล้วค่ะปิดกล้องแล้วก็น่าจะได้รับชมกันต่อจากเรื่องของดินซึ่งเรื่องดินก็จะได้รับชมกันประมาณเดือนมกราทางช่องเจ็ด
อืม
เอช ดี ค่ะ
เออกับเรื่องราวที่ผ่านมามันมีผลกระทบเราไหมของอีกคู่หนึ่ง ฟินเวกเออเพราะเขาอยู่ในโปรเจกต์เดียวกับเรา
อ๋อไม่ไม่ ไม่มีไม่มีค่ะอันนี้ชื่นชมทีมงานที่แก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ดีมากๆอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่า
อืมอืมอืม
ในกรณีที่ปัญหาที่เกิดขึ้นควรจะต้องถ่ายอันไหนก่อนอันไหนหลังเอาอันไหนแทนได้หรืออะไรเงี้ยก็ทำกันเต็มที่ทุกคนก็เดินหน้ากันต่อไม่มีปัญหาอะไรค่ะตอนนี้ก็รับการแก้ไขแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วค่ะ
อืม อืมอืม จริงๆ ถ้าถามใน part ของคู่เรากับคู่อื่นมันต้องมีเปอร์เซ็นต์การเจอกันยังไงบ้างอีกสามคู่ที่เหลือ
อืม มีทุกเรื่องมันเหมือนแบบโดยเฉพาะบ้านวาทินวณิชอะไรเงี้ยมันจะต้องเป็นพี่สี่พี่น้องจะต้องเจอกันหนูก็ต้องไปเรื่องอื่นด้วยเขาก็ต้องมาเรื่องเราด้วยอะไรเงี้ย
ต้องเจออยู่แล้ว
เออแต่มันไม่ได้มีผลกระทบกับเรื่องของเรา
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพราะเขามาหมดแล้ว
เขามาหมดแล้ว
อ๋ออ๋อคือเขาถ่ายเก็บไปหมดแล้วก่อนที่จะ
ใกล้จบแล้ว ใช่ ก็ยังยังยังเหลือสองเรื่องไงล่ะยังเหลือสองเรื่องก็ให้แบบอาจจะถ่ายไฟก่อนอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ อิงฟ้าว่าไม่จบเออ
ก็ถ้าสมมติว่าหลังบ้านยังเคลียร์กันไม่ได้ก็ถ่ายถ่ายอีกเรื่องหนึ่งก่อนแต่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าของเราเป็นคิวแรก
ใช่เพราะว่าเราต้องรีบถ่ายไงต้องรีบ
แรกแรกเพราะเรา on
ๆอ๋อของเราเป็นเรื่องแรกใช่ไหม
on
เพราะเรา on มีนา
เรื่องที่สอง
อ๋อก็เลย
เรา on มีนา เรื่องละสองเดือนใช่
โอเคกว่าเออเพราะว่าอันอื่นยัง
ยังยังแต่ตอนนี้เขาก็โอเคกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เออ เออของเราเหลืออีกประมาณไม่กี่คิว
ไม่ถึงประมาณสองวันประมาณ
สองสามคิว
เออมันเป็นยังไงบ้างของเราพอถ่ายทำเสร็จแล้วมัน
สองวัน
สวยงามยิ่งใหญ่อะรถสปอร์ตเหมือนที่
ก็เป็นยูริที่น่าจะใช้งบเยอะที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เพราะว่าแต่ละสถานที่แต่ละสถานที่ก็ใช้งบเยอะสวยๆ เราไม่เคยได้ถ่ายกันแบบที่กรุงเทพอย่างเดียวอะคือไปแบบบางจังหวัดก็คือ
เออ
ไปไกลมากโลสวยแน่นอน
อ่า ใช่ค่ะ
อืมเป็นไงบ้างชาลอตคฤหาสน์ใหญ่โต
หนูสวยมากเลยล่ะเรื่องเนี้ยไม่อยากจะบอกนะ
นั่ง อ๋อ
เพราะว่าแบบไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟกล้องเอยมุมภาพต่างๆ ก็คือหนูดูแบบหลังมอนิเตอร์แล้วแบบโหสวยแล้วอยากจะเห็นตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงเรื่องสุดท้าย ถ้าใครบอกว่าอุ๊ยรอดูเรื่องแบบของอิงลอดรอดูเรื่องของเอ่อคู่นู้นคู่นี้อะไรเงี้ยต้องดูตั้งแต่เรื่องแรกเลยเพราะว่าสวยแล้วก็คุ้มค่ากับการดูแน่นอน สนุกแน่นอนค่ะเพราะไปถ่ายก็สนุกแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมให้ใช้คำว่าคุณหนูได้เลย
อุ๊ยไม่อยากพูดเลยอ่ะเพราะว่า
อืมบ้านขนาดนั้นรถขนาดนี้
บ้าจริง
<laughs> บ้าจริง
ไม่ล่าสุดไปถ่ายเอ่อครอบครัวตัวเองมาแบบ
เออ
ซึ่งเครียดมากเลยค่ะ เป็นวันที่ทุกคนแบบเครียดจริงๆ เพราะว่าถ้าใครได้อ่านนิยายของชลดาตัวตัวตัวละครหนูเนี่ยจะมีความแบบว่า ก็ไม่อ่านนะไม่อยาก spoil เลยอ่ะรอดูแล้วกันเนาะ
คือไงมันมัน ทำไมนิสัยรวยหรือว่ามันต้อง
พ่อไม่รักอ่ะในเรื่องอ่ะเราก็ต้องสู้
เออ แล้วเราเข้าถึงไหมเราเข้าถึงบทบาทไหมหรือว่ามันรู้สึกว่า ตีบทแตก
ก็เข้าถึงอยู่ว่าพ่อโหดมากในเรื่องเป็นอุ้ยไม่อยากพูดเลยค่ะเดี๋ยวมัน spoil ไปมากกว่านี้
อันนี้ในเรื่องหรือชีวิตจริงพ่อโหดเนี่ย
ในเรื่องค่ะชีวิตจริงพ่อหนูใจดี daddy ใจดีค่ะ
เออ เออ
daddy ไง
เออแสดงว่าเราได้ดูเดือนมีนาใช่ไหม
ไม่รู้
ประมาณเดือนมีนาได้ดู
ประมาณมีนา เพราะว่าเรื่องแรกเขาจะ on ก็คือมกราเรื่องละสองเดือนค่ะมีทั้งหมดแปด
อืม อืมอันนี้ก่อนชาลอตเป็นอาการเราเป็นยังไงบ้างอาการป่วยหลายก่อนหน้านี้หลายคนเป็นห่วงเรื่องการ panic ตอนนี้มันดีขึ้นยังมันดู
อ๋อ กินยามาเรียบร้อยแล้วค่ะ สดใสวันนี้ก็ <laughs> จริงๆ จริงๆอ่ะก็คือจะบอกว่าเป็นเป็นโรคที่สามารถรักษาได้แบบเอ่อแค่ไปหาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่จำเป็นต้องกลัวหรือว่าใครที่เห็นคือหนูว่าคนปกติอ่ะไม่ชอบให้ใครมาจู่โจมอยู่แล้วแหละหรือว่าคืออ่าเขาเรียกว่าอาการอย่างเงี้ยแต่ละคนจะมีอาการหรือว่าการกระตุ้นที่แตกต่างกันออกไป
อ่ะ อืม
ซึ่งของหนูก็อย่างที่บอกก็คือความเร็วหรือเสียงดังหนูจะรู้สึกแบบตกใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือน เหมือนหลายๆคนก็อาจจะแบบบางคนเจอแสงไฟแล้วแบบเป็น panic บางคนเจอคนเยอะแล้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะมีแบบมาแบบไม่ได้ไม่ได้บ่อยค่ะก็ถ้ามาก็เราก็มียาแล้วอะไรเงี้ยก็คือไปหาคุณหมอรักษาตามอาการ
อืม
แล้วก็ลดโดสลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อืมอืมอืม อืม
อืม มันค่อยๆอะค่ะค่อยๆดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนร่างกายหรือว่าตัวหนูอะจะรับรู้ได้เองว่าโอเคหนูเริ่มมีความสุขแล้วหนูเริ่มปล่อยวางแล้วอาจจะเพราะว่าคดีสิ้นสุดแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่มีเรื่องเครียดแล้วค่ะ
อ่า อืม อ่าและอาชีพเรามันต้องเจอกับแสงสีเจอกับเสียงคนผู้คนเยอะแยะมัน
ใช่ใช่นี่นี่คือ
ต้อง mindset ยังไงอ่ะ
นี่คือสิ่งที่ทำให้หนูต้องไปหาคุณหมอ เพราะว่าหน้าที่เราคือต้องมาเจอคนเยอะมากๆ ต้องมาแบบพบปะผู้คนอยู่บนเวที คือต้องแบบเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างแข็งระดับหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเจอคุณหมอแล้วก็อธิบายให้เขาฟังเขาบอกว่า ถ้าสมมติว่าจะ จะใช้ยาในการรักษาอะไรเงี้ยก็ได้นะแต่หนูก็บอกว่าหนูไม่อยากใช้ไปตลอดชีวิตนะคะเขาบอกว่าดีแล้วเพราะว่าจริงๆมันจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นการแบบเหมือนฟื้นฟูจิตบำบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนเป็น wellness ให้ให้กับตัวเราด้วยก็ไม่ใช่ว่ากินยาอย่างเดียวหรืออะไรคือเราก็ต้องปรับที่ตัวเราด้วยใช่ค่ะ
ใช้ธรรมชาติบำบัด
คุณหมอได้ไดแอกหรือว่าได้บอกวิธีการไหมคะว่าแบบว่าอ่าต้องทำงานยังไงของมันยังไงว่า
อ๋อไม่ไม่เลยค่ะไม่เลยเพราะว่าจริงๆยาตัวนี้คือช่วยให้แบบไม่ต้องไม่ต้องคิดมากไม่ต้องวิตกกังวลแล้วก็เอ่อหลับแบบหลับลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สะดุ้งตื่นอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความเครียดเยอะณช่วงที่เราโดนโดนมิจี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตอนนี้ happy ดีแล้วค่ะ
แล้วอย่างอิงฟ้าเคยเจออาการ panic ของชาล็อตแบบจังๆไหม
ที่แบบว่ารู้สึกว่า น้องแบบมีความแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีช่วงมิสแกรนด์เมื่อปีแรกเลยค่ะที่หนูรู้สึกมาตอนนั้นยังไม่รู้เป็นอะไรแล้วเขาก็เหมือนบอกว่าพี่ฟ้าหนูหายใจไม่ออกอะไรเขาก็เลยลากหนูออกไป
อ๋อ แสดงว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะวันนั้นที่มีคนมาประชิดตัว
ใช่จริงๆมันมันมันคือ โหมันมันน่าจะเป็นเรื่องของ background ของของคนคนหนึ่งที่เขาเคยในอดีตเขาอาจจะเคยเจอความรุนแรงความเสียงดังมาตั้งแต่เด็กแล้วมันเป็นเป็นคือจิตอ่าจิตใต้สำนึกหรือมันจุดที่มันอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราไม่รู้เหมือนกันถ้าไม่มีใครพูดหรือว่าถ้าเราไม่ได้พูดกับใครไปการไปหาจิตแพทย์ก็เหมือนกันให้เราแบบได้ไประบายได้ไปรักษาจิตที่มันหมายถึงว่าใจหรือว่าเรื่องที่มันขุ่นเคืองในใจให้มันดีขึ้นค่ะ
มันคือคือจิตใต้สำนึก แล้ววันนี้ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เรา กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ที่จะกลับมา
สดใสได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อีกสามสิบยังรอรอสี่ล้านอยู่ค่ะ
อ่า ฝากงานฝากร้านต่อเลย ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตจ้า
ครับ
หมดแล้วเหรอ
ใช่แล้วมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะเอามี
เอาทำไมไม่น้อยอ่ะ
อ่ะไม่เราจะมีออกอัลบั้มเหรอ
นานๆทีจะได้มาเจอสื่ออะ
ไม่หนูจะออกอัลบั้มไหมล่ะ เออเราจะลงไหม
ถาม ถาม
เราสองคนใครจะลง
ถามเรื่องหนังเรื่องอะไรของ
ไม่เราจะถามใครจะลงหนังเขายังไม่มีชื่อเขารอพูดพูดไปเยอะๆเหมือนกัน
ไม่เขาถามเขาถามไปแล้วครับ อย่าพูดอะไรไม่ได้เดี๋ยวโดน
เขามีอีก
ใช่ใช่อย่าโดนอีกอ้าวยังไงเราจะลงไหมเอาสตาร์
ไม่ เราเป็น star อยู่แล้ว
อ๋อสตาร์คือรวมดาวเราจะยังไงเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่
ไม่เป็นไรหนูสามารถเป็นดาวลูกไก่ได้
เป็นดาวจริงๆ
หนูแปลกแยกออกไปได้ไม่เป็นไร
เขารอดาวฤกษ์เพื่อมาฉายบนเวที
ไม่เป็นไรดีกว่า
อ้าวทำไมแขวนอยู่ดีก็แขวน
มาคร
ก็อยากเป็นนักแสัดงอ่ะ
บ
อ้าววันนั้นบอกอยากเป็นนักร้องวันนี้อยากเป็นนักแสดงแล้ว
เป็นได้หมดเลย ยกเว้นไม่อยากไม่อยากขึ้นเวที
ไม่ไม่ไม่ ไม่ มันมีคนรอเราอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
เขากำลังจะขายเขางานเขาอยู่
ผู้จัดเข้าได้นะคะ
โอเคไหมก็กลางโอเคไหมคะ